สวัสดีค่ะ ขอเชิญชมวิดีทัศน์สรุปกิจกรรม อบรมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างความรู้ในการปรับสภาพแวดล้อม และสิ่งอำนวยความสะดวกให้เหมาะสมและปลอดภัยสำหรับผู้สูงอายุออนไลน์ รุ่นภาคกลาง ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ สตูดิโอ บริษัท โอเคแมส จำกัด จัดโดยกองส่งเสริมสวัสดิการและคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุ กรมกิจการผู้สูงอายุ ซึ่งอันดับแรกเป็นกิจกรรมพิธีเปิดการอบรม ต่อด้วยการบรรยายและการแบ่งกลุ่มฝึกปฏิบัติ พร้อมสรุปพิธีปิดโครงการ ขอเชิญรับชมค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะคะ เรียนอธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ในรูปแบบออนไลน์รุ่นภาคกลางในวันนี้นะคะ
การอบรมในวันนี้เนี่ยก็มีความยินดีแล้วก็มีความตื่นเต้นนะคะสำหรับการอบรมครั้งนี้เพราะว่าเป็นครั้งแรกสำหรับชีวิตวิถีใหม่
ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะดีไซน์หรือออกแบบยังไงให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้สูงอายุ ห้องนอนนะครับก็มีสิ่งที่ต้องคิดเพิ่มเติมก็เป็นเรื่องของการระบายอากาศแม้ว่ามันจะดูมองว่าไม่มีอะไรกีดขวางแต่ถ้าเป็นพื้นที่ถนนมันคือมีความเสี่ยงที่รถจะวิ่งไปวิ่งมาแล้วชนได้น้ำหนักทั้งหมดจะลงไปที่ข้อเข่าข้อเท้าเวลาลุกเนี่ยจะปวดนะครับแล้วก็อาจจะเสียหลักแล้วก็ล้มได้ เจ็ดคนนะครับ หมดเวลานะครับพี่ดารารัตน์อันดับที่สองพี่ธนนท์ชัยและอันดับที่หนึ่ง ปลายครับตบมือให้ตัวเอง
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ เข้าสู่การอบรมในวันที่ สอง แล้วก็สวัสดีเช้านี้ด้วยนะคะ ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนค่ะ
เรามาทวนกันอีกนิดนึงนะครับว่าถ้าเป็นตัวทางลาดเนี่ยนะครับมันมีข้อกำหนดหรือว่ามี กฎอะไรที่เกี่ยวข้องพรบควบคุมอาคาร สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง แก้ไขใหม่นะครับก็คือกฎกระทรวงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด อันนี้ยึดเป็นเป็นโครงใหญ่เลยนะ
ที่เป็นเรื่องของความรู้พื้นฐานด้านการออกแบบเพื่อคนทั้งมวลและการลงพื้นที่สาธารณะ อัตราการหกล้มของผู้สูงอายุที่เป็นวัยต้นเนาะ หกสิบถึงหกสิบเก้า เนี่ยจะน้อยน้อยอยู่
บรรยายเกี่ยวกับการทำงานของเราในในในฐานะของที่เราเหมือน เป็นผู้ร่วมในการดูแล ผู้สูงอายุนะคะอาจารย์จะแนะนำว่าช่างควรปรับตรงนั้นปรับตรงนี้ให้มันเป็นประโยชน์แล้วก็ สะดวกปลอดภัยกับผู้สูงอายุมากที่สุดแล้วก็บางหลังก็อาจจะต้องทำ ผนังด้วย
เราจะเอาจำนวนเงินของค่าวัสดุกับจำนวนเงินของค่าแรงมารวมกัน slope หนึ่งต่อสิบสองนะคะ อันนี้เพื่อไม่ให้ช่างนะคะ เอ่อ ตีความผิด
ใส่ตรงประตู
ข้างในข้างนอก
ข้างใน
ระยะที่ทำในรูปตัดเลยนะครับ ที่ว่าที่ วิทยากรสไลด์เมื่อสักครู่พอดีผมเห็นท่านแล้วก็ดูใน ในเอกสารที่แนบมานะครับ
และถ้าเป็นผู้สูงอายุ เราออกแบบให้ สุขภัณฑ์ต่างๆที่อยู่รอบรอบๆมีราวจับ
ค่ะพี่วัฒนาครับเข้าอบรมสัมมนาในครั้งนี้รู้สึกยังไงบ้างครับพี่
ค่ะก็สนุกดีอะค่ะได้ความรู้ด้วย เพราะปกติแล้วเวลาเราลงไปซ่อมแซมบ้านผู้สูงอายุใช่ป่ะคะเราก็เหมือนคือตัวเองเป็นนักพัฒนาชุมชนใช่ป่ะเราก็จะ
อืม
ไม่ได้ไม่ได้รู้ลึกไปถึงขนาดว่าเราต้อง กะ อย่างคือแบบเราต้องทำตรงไหนต้องปรับตรงไหนเพื่อที่ว่าจะปรับสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมกับผู้สูงอายุอย่างเงี้ยค่ะพอมาดูตรงเนี้ยอ๋อในส่วนของห้องน้ำ
อืม
นอกจากเราจะมีแค่นั่งนั่งราบใช่ป่ะคะ
ค่ะ
ตอนนี้มันก็มีความรู้เพิ่มเติมขึ้นมาว่ามันก็ต้องมี อ่าที่จับที่อะไรอย่างเงี้ยเพิ่มขึ้นมาการสไลด์ประตูบานประตูอะไรเงี้ยซึ่งทุกทีที่เราทำอ่ะเราจะทำแค่เหมือนเป็นโครงสร้างพื้นฐานใหญ่ๆเราจะไม่ได้ว่าเจาะลึกลงไปอะค่ะแต่พอมาอบรมครั้งนี้เราก็เลยรู้ว่า
อ๋อ
เอ่อถ้าเราจะทำในส่วนของห้องน้ำเราก็ทำอะไรได้มากกว่าการที่ว่าเฉพาะเปลี่ยนแค่ชักโครกอย่างเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะเยี่ยมมากเลย
อ่า
ฮัลโหลครับบางสีทองครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะเป็นยังไงบ้างคะเข้าร่วมอบรมสัมมนา
สวัสดีครับ ก็
รู้สึกยังไงบ้างคะพี่คราวนี้
ก็ได้ อบรมทั้งสองวันนั้นก็รู้สึกมีความรู้สึกได้ได้เอ่อได้ความรู้เพิ่มเพิ่มเติมมากขึ้นครับผม
อืมมั่นใจขึ้นไหมเวลาไปช่วยซ่อมบ้านให้ผู้สูงอายุมั่นใจขึ้นไหมพี่
เอ่อ อ่า ครับเวลาลงไปซ่อมบ้านผู้สูงอายุพิการก็รู้สึกมั่นใจมากขึ้นครับแล้วก็ได้ความรู้ประสบการณ์ใหม่ๆในเรื่องของของช่างของอะไรด้วยนะครับก็รู้ถึงแบบรู้ถึงเอ่อการประมาณราคาอะไรด้วยทั้งๆที่ไม่เราเป็นนักพัฒน์เราไม่ใช่ช่างแต่เราก็ได้ความรู้ตัวนี้เพิ่มเติมขึ้นครับแล้วก็ เอ่อของผมก็ช่างก็มานั่งฟังด้วยเหมือนกันก็ก็ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกัน
แสดงว่าต่อไปเราก็จะคุยกับช่างรู้เรื่องมากขึ้นก็จะช่วย
ครับ ใช่ครับ
บอกความต้องการของชาวบ้านให้ช่างได้เพิ่มมากขึ้นใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมครับ
นั่นแหละวัตถุประสงค์ของกรมเราส่วนหนึ่งเลยนะฮะเจ้าหน้าที่พัฒสามารถทำงานตรงนี้ได้มีประสิทธิภาพเพิ่มเพิ่มมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเรามีความรู้เยอะขึ้นนะฮะแล้วสัมมนาโดยใช้ระบบออนไลน์อย่างนี้เป็นยังไงบ้างพี่รู้สึกยังไงคะ
ครับ ครับ ก็ ก็ถือว่าโอเคเพราะว่าสถานการณ์โควิดด้วยนะครับแล้วก็อ่ามันก็ต้องใช้ระบบอ่าทางออนไลน์นะแล้วก็ผมว่าอ่าวิทยากรตลอดจนถึงผู้ดำเนินรายการก็ จัดอ่าได้ดีครับผมจัดได้ดีมากครับก็ขอให้
อ๋อ
เอ่อจัดมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้อีกครับผม ครับ
ได้ค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
อ่า
สิ่งที่พี่อยากได้จริงๆนะคะ หลังจากที่อบรมแล้วเนี่ยทุกๆท่านได้ลงไปปฏิบัติงานในพื้นที่จริง และส่งส่งผลการดำเนินงานมาให้เราหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าจะได้รับความร่วมมือ จากทุกๆท่านอีกค่ะ ขอบคุณค่ะ